ไอ้คนนู้นติดภายในนู่นออกไม่ได้นู่น นู่นน่ะติดภายในออกไม่ได้นู่น
หลายเลยนี่ ต่อกันจากคันไหนไปคันไหน
ไอ้นู่นติดภายใน
พ่วงรถพ่วง
ออกไม่ได้
รถพ่วงลากนี่
คันนู้นน่ะนั่นน่ะอัดก็ปิดติดอยู่ภายในรถน่ะ
นั่นคนนั่นนะ
อัดอยู่ในรถน่ะ โอ้ยนู่นตะแคงไอ้นู่นนักกว่าอีก
นั่นเป็น
นู่นน่ะตะแคงนู่นน่ะ
โอ้หลายคันเลยนะนี่ นี่นะ
โอ้ยคนท้องคนท้อง
กวาด
ไหน
เนี่ยคนท้องเนี่ย
กัน กวาดกัน
เฮ้ย
กวาดกันเยอะเลย
โมไซค์ โมไซค์โมไซค์
ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะโมไซค์ล้ม
โอ้นี่ไปคือมาแม่น้ำตาลทับแล้วบ่
กวาดกันเยอะเลยหลายคัน
นั่นเด้ โอ้โหนี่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 คว่ำหงายท้อง
กวาดกันเยอะเลย
เฮ้ยติดภายในอีกแล้วนี่ไงติดภายในนี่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 ติดยับอยู่ภายในนี่ตะแคงนี่ งัดออกได้ไหมเนี่ยมันจะงัดออกได้ไหมเนี่ยโอ้โหมุนเตอะเลยเนี่ย มันจะงัดได้